โอ้ Amazing จริงๆ โอ้ยดู ไม่ธรรมดานะครับ
Wow. Can I see?
ขอดูได้ไหม
อุ๊ยเอามาเป็นลูกศิษย์เลยวะ
เอามาเป็นลูกศิษย์เลยใช่ไหม นี่ครับ เขาอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการขับเรือ ว่าการขับเรือซิ่งมันต้องมีทักษะยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
Ja, Wahnsinn. Sowas habe ich noch nie erlebt. Pure Beschleunigung, Scheiß auf Elektromotor.
สวัสดีครับ ผมก๊อฟวัยรุ่นบ้านแพ้วครับ วันนี้ครับก็เป็นคลิปดีๆครับทุกคนแขกบ้านแขกเมืองครับมาเที่ยวไทยแลนด์นะครับก็วันนี้ครับก็ยินดีต้อนรับพี่ มิสเตอร์โอลาฟครับก็เป็นช่างเครื่องกลนะครับจากประเทศเยอรมันนะคะก็วันนี้เขาอยากมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเรือซิ่งบ้านแพ้วเรานะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะพา มิสเตอร์โอลาฟนะครับไปพูดคุยกับช่างนะครับมืออาชีพนะครับที่ทำเกี่ยวกับเรื่องเรือบ้านเรา ไม่ว่าจะเป็นเรือยนต์ทั่วไปเรือซิ่งนะครับแล้วก็นวัตกรรมการทำเรือนะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะพามิสเตอร์โอลาฟนะครับไปที่อู่ช่างเบิร์ดหลัก5นะครับแล้วก็อู่ช่างกวงหลัก4นะครับก็คลิปวันนี้นะครับจะสนุกแล้วมันแค่ไหนไปติดตามชมกันครับ
Moin Moin, wir melden uns hier aus Thailand. Heute geht ein großer Traum in Erfüllung und es geht aufs Longtailboot. Und ich sag euch, es wird schnell.
บ้านแพ้วบ้านแพ้ว What's up บ้านแพ้วบ้านแพ้ว What's up บ้านแพ้วบ้านแพ้ว What's up Put your hand, put your hand, put your hands up บ้านแพ้วบ้านแพ้ว What's up บ้านแพ้วบ้านแพ้ว What's up บ้านแพ้วบ้านแพ้ว What's up Put your hand, put your hand, put your hands up บ้านแพ้วคือถิ่นฐานและถิ่นเกิด พวกเราเด็กเจนใหม่ไฟแรงกำลังกำเนิด
Wow.
ตอนนี้ครับเราก็มาถึงที่อู่ช่างเบิร์ดหลัก5ครับก็เป็นผู้เชี่ยวชาญในการทำเกี่ยวกับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับซึ่งมิสเตอร์โอลาฟเนี่ยแก อยากรู้ในเรื่องของการทำเครื่องยนต์ดีเซลในประเทศไทยมากนะครับวันนี้นะให้มาคุยกับช่างเลยครับผมเฉพาะทางเลยว่าการ modify เครื่องยนต์ดีเซลเรือเนี่ยมันจะต้องแบบอะไรยังไงบ้างนะเดี๋ยวเราไปคุยกับช่างเบิร์ดนะครับ
โตมากับที่นี่ที่เขาเรียกว่าบ้านแพ้วอาจไม่เหมือนไมอามี่แต่ก็รับประกันว่ามันค่อนข้างแจ๋วอยู่แล้วรู้สึกดีเพราะเป็นทีมเนิร์ดที่เกิดมาพร้อมสิ่งแวดล้อมทางสังคมที่มีทุกอย่างอยากเห็นแค่เพียงเราเปิดตา
จะเป็นพื้นที่ของอู่ช่างเบิร์ดนะครับก็รับทำเครื่องยนต์รถยนต์ทั่วไปนะครับแล้วก็ เรือด้วยนะครับ modify ทั้งไม่ modify ก็เข้ามาทำได้นะครับก็สอบถามได้ที่ ช่างเบิร์ดได้เลยทุกคน
ก็ฝากด้วยนะครับ ใครสนใจทำรถทำเรือนะครับ อู่ช่างเบิร์ดหลักห้านะครับ Facebook ก็สุประโชคลีเลิศพันชัยครับ ถ้าเพจก็เบิร์ดหลักห้าไทยแลนด์ครับ
ก็เดี๋ยวให้พี่เบิร์ดฝากเบอร์โทรติดต่อไปด้วยครับผม
ครับ เบอร์โทรก็ 0865591959 ครับสนใจยังไงก็โทรมาปรึกษาคุยกันก่อนได้นะครับ
โอเค
เพราะว่าผมอะทำตามความต้องการของลูกค้า อาจจะทำเยอะทำน้อยได้หมดครับ
โอเคครับทุกคนก็ฝากอู่พี่เบิร์ดหลักห้าด้วยนะครับผม ตอนนี้ครับก็อยู่ที่อู่ช่างกวงหลักสี่แล้วครับทุกคนก็มิสเตอร์โอลาฟครับก็มาเรียนรู้เรื่องเกี่ยวเรื่องเครื่องเกียร์หางนะครับเรือซิ่งนะครับแล้วก็เรือยนต์ทั่วไปนะครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปพูดคุยกับช่างกวงเล็กๆน้อยๆครับวันนี้ช่างกวงอยู่ไหมครับเนี่ย ช่างกวงสวัสดีครับ มีแขกมาเยือนครับวันนี้มิสเตอร์โอลาฟครับช่างเครื่องกลจากเยอรมัน อยากมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องแท่นเกียร์หางเครื่องยนต์
เอามาเป็นลูกศิษย์เลยวะ
เอามาเป็นลูกศิษย์เลยใช่ไหม นี่ครับ อันนี้ก็เป็นความรู้เกี่ยวกับ หางใบพัดเรือนะครับทุกคน
And also use oil or grease inside?
Outside is
เปลือกนอกเนี่ยเป็นแป๊บน้ำข้างในเป็นบูท
Inside boot.
What?
เออ
อันนี้เป็นความรู้เกี่ยวกับ หางนะครับทุกคนหางเรือหางยาวนะครับ
No water come inside?
น้ำเข้าไปข้างในได้ไหม
ได้เพราะเวลาวิ่ง เวลาใช้งานน้ำก็ขึ้น
Can when use this water come inside.
Okay, no problem.
มีปัญหาอะไรไหมหรือว่ามันใช้งานได้เหมือนปกติ
ถึงเวลามันต้องเปลี่ยน
คือมันก็ใช้งานได้ปกติแต่มันมีอายุการใช้งานพวกนี้
Have problem until maybe change new.
Okay.
บรรยากาศของอู่ช่างกวงนะครับที่รับทำแท่นเกียร์แท่นหางนะครับเครื่องยนต์เรือนะครับทุกคน เดี๋ยวให้ช่างกวงครับฝากถึงอู่โรงกลึงช่างกวงหลักสี่ด้วยครับว่าทำเกี่ยวกับอะไรบ้างครับ ฝากร้านเลยครับ
ของช่างกวงก็มีแท่นเกียร์ หาง แล้วก็ตกแต่งความสวยอะไรเงี้ยครับ
ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์โทรครับ
081 296 9290
ก็ฝากโรงกลึงช่างกวงหลักสี่ด้วยนะครับโทรมาปรึกษาได้ครับผม วันนี้เดี๋ยวมิสเตอร์โอลาฟเนี่ยเขาอยากจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องการขับเรือ ว่าการขับเรือซิ่งมันต้องมีทักษะยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับวันนี้เราให้การเรียนรู้เขานะฮะว่าการขับเรือจริงมันไม่ใช่เรื่องยากถ้าเรารู้ทักษะในการขับมันนะครับ
เดี๋ยวผมดูแลให้
Okay.
เอาขับลอยๆน้ำพอ
ก็คือ การขับเรือต้องมีทักษะใช่ไหมครับเตี่ย
ใช่
เบื้องต้นนี่คือยังไงบ้างฮะ
เดี๋ยวให้รู้จักคันเร่งก่อนคันเบาคันเร่งก่อน
ใช่ครับ
Okay. Do you steer only with this or
อันนี้โยกซ้ายโยกขวา
with this? With this?
ซ้ายขวาครับคันคือคัน
นี่ นะ
Go left,
ซ้าย
left,
ซ้าย นี่
this.
ขวา
Okay.
โอเคครับ ก็เดี๋ยวมิสเตอร์โอลาฟนะฮะเขาอยากทดลองขับนะครับก็คืออันนี้มือเรา
เบาๆ
safety ไปแล้วนะทุกคนแค่แบบแค่อยากรู้อยากลองเฉยๆนะครับแค่สั้นๆครับทุกคนแบบ ปกตินะครับ แขกมาเยือนนะครับ เราจะขับ ให้เขานั่งวันนี้เตี่ยให้เขานั่งขับให้
ให้เขาเข้าแล้วนะ
เราขับให้เรานั่งบ้างทุกคน เยอรมันนะฮะขับให้ไทยแลนด์นั่งทุกคน โอ้ Amazing จริงๆ โอ้ย ดู ไม่ธรรมดานะครับ ก็ต้องบอกว่ามิสเตอร์โอลาฟนะครับเขามีใบขับขี่เรือนะครับ จากต่างชาติด้วยนะครับ ของประเทศบ้านเขานะเขามีใบขับขี่เรือด้วยก็ ค่อนข้างที่จะมืออาชีพพอสมควรครับทุกคน สอนไม่นานนะครับขับได้เลย ช่วงเวลาสั้นๆนะครับที่เต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้มของมิสเตอร์โอลาฟครับชาวเยอรมัน เขารู้สึกแบบ ดีใจมากที่เขาได้มาลองที่นี่นะ happy มากก็ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วัยรุ่นบ้านแพ้ว Channel ด้วยครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
Okay, bye bye.